กรรมดี กรรมชั่ว เหมือนเงาตามตัว คำเปรียบนี้มีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เห็นเพียงผิวเผิน เพราะมันไม่ได้หมายถึงแค่ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อย่างที่เราเคยได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กเท่านั้น แต่ยังสื่อถึงความแนบแน่น ความผูกพัน และผลการกระทำที่ตามติดเราราวกับเงา ไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหน ทำอะไร แม้ในยามที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ กรรมนั้นก็ยังคงอยู่ ไม่หายไปไหน และที่สำคัญ เงาไม่เคยทิ้งตัวคน เงาไม่เคยล่วงหน้า ไม่เคยตามหลัง มันอยู่ตรงนั้น อยู่พร้อมเราเสมอ เช่นเดียวกับกรรม กรรมไม่ใช่สิ่งลึกลับที่ลอยอยู่กลางอากาศ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้ตายไปก่อนถึงจะได้รับผล แต่คือพลังงานแห่งการกระทำที่เราสร้างขึ้นในแต่ละขณะ จากเจตนาในใจที่ถูกขับออกมาเป็นคำพูด การกระทำ หรือแม้แต่ความคิดเพียงแวบเดียว กรรมดีจึงไม่ใช่แค่การบริจาค หรือช่วยเหลือคนยากจนเท่านั้น และกรรมชั่วก็ไม่จำเป็นต้องร้ายแรงถึงขั้นฆ่าคนตาย ความจริงแล้ว ทุกการเลือกของเรานี่แหละ คือการสร้างกรรม ทั้งดีและชั่ว อยู่ตลอดเวลา ลองนึกภาพชายคนหนึ่ง ยิ้มให้กับคนแปลกหน้าอย่างจริงใจในวันฝนตก เพียงรอยยิ้มเดียว กลับช่วยปลอบใจคนที่เกือบตัดสินใจจบชีวิตในวันนั้นได้ โดยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ชายคนนั้นอาจไม่ได้รู้เลยว่า เขาทำสิ่งดีๆอะไรไว้ แต่เงาของกรรมดีนั้นได้เคลื่อนไหวตามเขาไปแล้ว อย่างเงียบงัน แต่อบอุ่น
ในทางกลับกัน หากเรากล่าววาจาร้ายใส่ใครโดยไม่ทันยั้งคิด คำพูดเหล่านั้นก็เหมือนมีหนามแหลมคมทิ่มแทงใจคนฟัง โดยไม่เห็นร่องรอยภายนอก แต่ในใจเขากลับเกิดความทุกข์ ความโกรธ ความแค้น และอาจนำไปสู่กรรมชั่วต่อเนื่องที่เขาทำขึ้นจากบาดแผลนั้น สุดท้าย วงจรของกรรมก็หมุนต่อไปไม่จบสิ้น กรรมชั่วนั้นก็ไม่ต่างจากเงามืดที่เกาะติดใจเราไปทุกแห่ง แม้ในยามหลับก็ยังฝันร้าย ไม่ใช่เพราะมีใครมาสาปแช่ง แต่เพราะใจเรายังหลีกไม่พ้นผลของกรรมที่ตัวเองสร้างไว้ มีคนจำนวนไม่น้อยที่ถามว่าทำไมบางคนทำชั่วกลับได้ดี หรือว่าทำไมเราทำดีมาตลอดแต่ยังลำบาก นี่คือคำถามที่ธรรมะตอบไว้อย่างลึกซึ้ง กรรมไม่ใช่ผลลัพธ์ทันตาเห็นเสมอไป บางกรรมเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ไม้ใหญ่ ต้องใช้เวลากว่ามันจะงอกงามและให้ผล บางคนปลูกต้นมะม่วงวันนี้ แต่หวังจะได้กินผลพรุ่งนี้ เป็นไปไม่ได้ ในทำนองเดียวกัน บางคนอาจทำกรรมชั่วไว้มากมายในอดีต แต่กำลังเสวยผลกรรมดีจากอดีตชาติอื่น หรือกรรมดีที่เขาเคยทำไว้ก่อน กรรมแต่ละอย่างมีเวลาสุกงอมของมันเอง เงาบางเงาเราอาจไม่เห็น เพราะแสงสว่างยังไม่กระทบ แต่เมื่อเวลามาถึงมันก็จะปรากฏชัดเจน สิ่งสำคัญคือเราไม่สามารถหนีเงาได้ เช่นเดียวกับที่เราไม่สามารถหนีผลแห่งกรรมได้ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว เราทำอะไรไว้ย่อมได้รับผลนั้นแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว บางคนอาจรู้สึกเหมือนโชคชะตาเล่นตลก แต่ความจริงแล้ว ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุของมันทั้งสิ้น ไม่ว่าเราจะเกิดมาในครอบครัวแบบไหน เจอผู้คนแบบใด ผ่านความสุขหรือความทุกข์อะไร สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นผลต่อเนื่องจากการกระทำของเราเองทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในธรรมชาติของกรรมยังมีอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากคือ มันเลือกไม่ได้ กรรมไม่รู้จักคำว่าไม่ตั้งใจ หรือว่าแค่เล่นๆ หรือแม้แต่ทำไปเพราะคนอื่นสั่ง เพราะสิ่งที่กรรมจับตาคือเจตนา เจตนาเท่านั้นคือหัวใจของกรรม หากใจเราจะทำสิ่งดี ถึงจะเล็กน้อย เช่นการให้อภัย หรือการไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ นั่นก็เป็นกรรมดีแล้ว แต่ถ้าใจเราจงใจให้คนอื่นเจ็บปวด แม้จะไม่พูดออกมา แค่คิดจะทำร้ายเขา กรรมนั้นก็เกิดขึ้นแล้วทันที เงานั้นก็ปรากฏตัวแล้ว แม้ในความมืดของใจ เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของกรรมและเงาที่ติดตาม เราจะเริ่มรู้ว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะโทษฟ้า โทษโชคชะตา หรือแม้แต่โทษคนอื่น เพราะทุกสิ่งล้วนย้อนกลับมาที่การกระทำของเราเอง สิ่งที่เราทำไว้ ไม่ว่าต่อหน้าผู้คนหรือลับหลัง สิ่งเหล่านั้นได้ถูกบันทึกไว้ในจิตใจของเราเอง เป็นบันทึกที่ไม่มีใครลบได้ และไม่ต้องมีใครตัดสิน เพราะกรรมเป็นผู้ตัดสินเงียบๆที่ยุติธรรมกว่าทุกศาลบนโลก สิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งคือ เงาของกรรมดีสามารถขจัดเงามืดของกรรมชั่วได้ หากเราเริ่มตั้งแต่วันนี้ ปรับเจตนาให้สะอาด พูดจาให้นุ่มนวลทำสิ่งดีแม้ไม่มีใครเห็น ไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องรอให้ว่าง ไม่ต้องรอให้โลกเปลี่ยน เพราะเพียงเราก้าวแรกวันนี้ เงาแห่งกรรมดีก็จะเริ่มต้นขึ้นทันที เงาที่จะติดตามเราไปเช่นกัน แต่ในรูปแบบที่เปลี่ยนใจเราให้อบอุ่น สว่าง และมั่นคงยิ่งขึ้นในทุกย่างก้าว
ในเมื่อเงาของกรรมดีกรรมชั่ว ติดตามตัวเราไปทุกย่างก้าว ก็แปลว่า ชีวิตของเราทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยแม้แต่นิดเดียว
ทุกสิ่งที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะยากลำบากหรือสุขสบาย ล้วนเกิดจากเงาเหล่านั้น ที่สะสมกันมาหลายภพหลายชาติ หรือแม้เพียงชาตินี้แค่วันเดียว เราก็อาจสร้างเงาทั้งดีและร้ายไว้โดยไม่รู้ตัว เหมือนคนเดินกลางแดดโดยไม่ได้สังเกตว่าใต้เท้าเรานั้นมีเงาคอยสะท้อนการกระทำทั้งหมด กรรมดีกรรมชั่วจึงไม่ใช่แค่เรื่องของผลตอบแทนภายนอก ไม่ใช่เพียงคำพูดว่าทำดีแล้วจะมีเงินทอง หรือทำชั่วแล้วจะโดนลงโทษเท่านั้น แต่คือกระบวนการของใจที่ปรุงแต่งโลกทั้งใบ ให้เป็นอย่างที่เราเผชิญ ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน หากใจเรายังตั้งอยู่ในความเมตตา ความเข้าใจ ไม่เบียดเบียน ไม่จองเวร เงาแห่งกรรมดีก็ยังคงติดตามให้ชีวิตเรานุ่มนวลขึ้นเรื่อยๆ มีเรื่องเล่าหนึ่งในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าทรงเล่าถึงชายผู้หนึ่ง ซึ่งเคยฆ่าสัตว์มาตลอดชีวิต เป็นคนใจแข็ง เหี้ยมโหด ไร้เมตตา วันหนึ่ง เขามีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ และเกิดจิตสำนึกอย่างแท้จริง หลังจากนั้น เขาละทิ้งทางชั่ว หันมาทำดี ปฏิบัติตนด้วยความสงบ และใช้ชีวิตที่เหลือในการสร้างบุญ ไม่ใช่เพราะกลัวนรก แต่เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเป็นผลแห่งกรรมของตนเอง และเงาแห่งความดีสามารถค่อยๆ กลบแสงเงาหม่นของอดีตได้ นั่นคือพลังของกรรมดีที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการหวังผลตอบแทน แต่เป็นการเปลี่ยนเส้นทางของชีวิต จากเงามืดไปสู่แสงสว่าง เปลี่ยนจากความวุ่นวายไปสู่ความสงบ เปลี่ยนจากความทุกข์ไปสู่ความเข้าใจและยอมรับ เพราะที่สุดแล้ว เงาแห่งกรรมไม่ได้ตามเราไปในทางกายเท่านั้น แต่มันฝังลึกอยู่ในใจ เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีเมื่อทำความดี และรู้สึกกระสับกระส่ายเมื่อทำชั่ว ไม่ต้องมีใครบอก ไม่ต้องมีใครลงโทษ ใจเรานี่แหละ คือสนามกรรมที่แท้จริง กรรมชั่วที่ยังไม่ได้ผลในทันที ไม่ได้แปลว่าหายไป แต่มันรอจังหวะที่เหมาะสม เหมือนเมล็ดหญ้าร้ายที่ตกค้างในดิน แม้ไม่งอกตอนนี้ แต่มันอยู่ และเมื่อถึงเวลาฟ้าฝนเหมาะสม มันจะผลิตดอกออกใบมาให้เราต้องรับผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่แหละคือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อย่าคิดว่าเราทำชั่วเล็กน้อยแล้วไม่เป็นไร เพราะแม้นหยดน้ำทีละหยดสุดท้ายก็เต็มตุ่มได้ เช่นเดียวกัน อย่าคิดว่าการทำความดีเล็กๆ น้อยๆ เช่น การให้น้ำคนที่กระหาย ให้ที่นั่งกับคนชรา หรือแม้แต่การไม่ตอบโต้ความโกรธด้วยโกรธ จะไม่มีผล เพราะเงาแห่งกรรมดีนั้นละเอียด ลึก และทรงพลังยิ่งกว่าที่ตาเห็น มันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต โดยไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์ใด ๆ
เมื่อเข้าใจถึงระดับนี้แล้ว เราจะเริ่มมีสติทุกครั้งที่คิดจะพูด จะทำ หรือจะคิดอะไร เพราะเรารู้ว่าเงาแห่งกรรมตามติดทุกขณะ และสตินี่เองจะเป็นตัวกรองไม่ให้เงาดำๆของกรรมชั่วเข้ามาปนในชีวิตมากไป สติจะช่วยให้เราเลือกทางเดินในแสงมากกว่าในเงามืด ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเราตื่นรู้ว่าเส้นทางไหนนำความสงบ เส้นทางไหนนำความทุกข์ และใครคือผู้แบกรับผล ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากตัวเราเอง หากเราเปรียบชีวิตเป็นเรือ เงาแห่งกรรมก็คือกระแสน้ำที่ไหลรอบตัวเรา บางคนมีน้ำเชี่ยว เพราะผลกรรมเก่า บางคนแล่นในน้ำสงบ เพราะสะสมกรรมดี แต่สุดท้ายแล้ว เรือลำไหนจะไปถึงฝั่งหรือไม่ ก็อยู่ที่พายในมือเราเท่านั้น จะพายตามกระแสกรรม หรือจะหันหัวเรือฝ่ากระแสไปในทิศที่ดีกว่า นั่นอยู่ที่เจตนาในใจล้วนๆ
เมื่อเรารู้แล้วว่า กรรมดีกรรมชั่วเปรียบได้กับเงาที่ตามติดตัวเรา ไม่ว่าจะทำอะไร อยู่ที่ไหน หรือแม้แต่ในยามเงียบเหงาเพียงลำพัง เงานั้นก็ยังไม่จากไป ความเข้าใจนี้จะค่อยๆทำให้เราหยุดโทษโลก หยุดโทษคนอื่น และเริ่มกลับมามองตัวเองว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนมีเหตุ มีผล และมีที่มา ไม่ใช่เรื่องฟลุก ไม่ใช่เรื่องเวรกรรมของใครคนอื่น แต่คือผลแห่งการกระทำที่เราเคยหว่านไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบัน คำถามสำคัญที่ตามมาคือ ถ้ากรรมคือเงา แล้วเราจะทำอย่างไรกับมันได้บ้าง เงาเราเปลี่ยนไม่ได้ แต่ทิศทางของแสงที่ส่องมายังตัวเรานั้นเราเปลี่ยนได้ พูดอีกอย่างก็คือ เราไม่สามารถลบกรรมเก่าที่ได้ทำไว้แล้วได้ทันที แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงกรรมใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ด้วยเจตนาใหม่ การตัดสินใจใหม่ และการกระทำใหม่ที่อิงกับสติ ความเมตตา และความเข้าใจ
หลายคนอาจรู้สึกท้อ เพราะรู้ว่าตัวเองเคยทำกรรมชั่วไว้มาก เคยหลงผิด เคยทำให้คนอื่นเจ็บ เคยพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด แต่ธรรมะไม่เคยสอนให้เราจมอยู่กับอดีต พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่า ถึงแม้จะทำกรรมชั่วไว้มากเพียงใด หากรู้สึกผิดและตั้งใจแน่วแน่ในการกลับใจ ย่อมสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ การเปลี่ยนใจเพียงขณะเดียว แม้ไม่สามารถลบเงาเก่าได้ทันที แต่สามารถหันแสงแห่งสติไปในทิศใหม่ ให้เงาที่ตามมานั้นทอดลงในทางสว่าง ไม่พาเราดิ่งลงสู่ทางมืดอีกต่อไป เราจะเห็นได้ในชีวิตจริงว่า บางคนที่เคยมีอดีตแสนเลวร้าย เมื่อเขากลับใจอย่างแท้จริง และเริ่มต้นสร้างกรรมดีใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง เขากลับกลายเป็นแสงสว่างให้แก่ผู้คน เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น เพราะอะไร เพราะเงาของกรรมดีนั้นไม่เพียงแค่ตามตัวเขาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนออกไปหาผู้อื่นได้เช่นกัน นั่นแหละ คือพลังของความดีที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้แค่เปลี่ยนตัวเอง แต่ยังเปลี่ยนคนรอบข้างได้โดยไม่ต้องบังคับ และในชีวิตประจำวัน เราทุกคนมีโอกาสได้สร้างเงาใหม่ทุกวินาที ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องรอมีเงิน ไม่ต้องว่าง ไม่ต้องรอพร้อม เพราะเงาของกรรมดีเริ่มต้นได้จากเรื่องเล็กที่สุด เช่น อดทนไม่พูดคำหยาบในเวลาที่โมโห ยิ้มให้คนที่เหนื่อยล้า ฟังคนที่ไม่มีใครรับฟัง อภัยให้คนที่เคยทำร้าย หยุดแชร์เรื่องที่สร้างความเกลียดชังในสังคม ตั้งจิตภาวนาให้คนอื่นมีความสุข แม้เขาจะไม่รู้ตัว
ทุกสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ หากทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ เงาของกรรมดีจะติดตามเราไปในทุกที่ ให้ความรู้สึกสงบในใจ และค่อยๆ สะสมเป็นเกราะแห่งบุญ ที่แม้ชีวิตจะเจอมรสุม เงานั้นก็ยังคอยคุ้มครองให้เรายืนหยัดไม่แตกสลายง่าย ๆ เงานั้นจะไม่หายไป แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเป็นเงาดำทึบ หรือเงาโปร่งใสที่เกิดจากแสงแห่งความดี พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กรรมเป็นของของตน เป็นผู้ให้ผล เป็นเผ่าพันธุ์ เป็นที่พึ่งของตน ไม่มีใครสามารถมาช่วยเราจากผลกรรมได้ ถ้าเราไม่ช่วยตัวเอง ไม่มีใครรับเงาแทนเราได้ เพราะเงาเป็นของเฉพาะตัว เช่นเดียวกับกรรม ไม่มีวันส่งต่อ ไม่มีวันแบ่งเบา และไม่มีวันลืม เพราะฉะนั้นชีวิตจึงไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่เป็นการแข่งขันกับเงาในใจตัวเอง หากวันนี้เราเคยเป็นคนโมโหง่าย ให้หัดอดทน หากเคยพูดแรง หัดคิดก่อนพูด หากเคยอิจฉา หัดยินดีกับผู้อื่น หากเคยตัดสินคน หัดมองเขาด้วยความเข้าใจ
ทุกครั้งที่เราข้ามผ่านเงาด้านลบของตัวเองได้ คือเรากำลังสร้างเงาใหม่ที่เบากว่า เดินง่ายกว่า และไม่ทำร้ายใคร แม้แต่ตัวเราเอง
ลองจินตนาการดูว่าเราเดินเข้าไปในป่าทึบแห่งหนึ่ง ป่านี้ไม่มีทางลัด ไม่มีทางลวง มีเพียงเส้นทางเดียวที่ทอดยาวไปข้างหน้า ระหว่างทางมีทั้งแดดออก ฝนตก ทางชัน และหล่มโคลน และตลอดสองข้างทางมีเงาตามติดเราตลอดเวลา นั่นคือภาพแทนของชีวิตมนุษย์ที่กำลังเดินทางผ่านวัฏสงสาร เงานั้นไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้โดยตรง แต่สิ่งที่เราเลือกทำในแต่ละก้าวนั้นต่างหากที่กำหนดว่าเงานั้นจะพาเราไปในทางสว่างหรือทางมืด เงาจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่ให้ความร่มเย็น หรือกลายเป็นภาระที่ทำให้เราหนักขึ้นทุกก้าว ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำไว้กับมัน หากเราทำความดีอยู่เสมอ เงานั้นก็จะเปรียบเหมือนเงาของต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงาให้เราได้พักในยามเหนื่อย เมื่อชีวิตต้องเผชิญกับวันที่ร้อนแรง เราจะพบว่าความดีที่เคยทำไว้นั่นเอง กลับมาหล่อเลี้ยงใจให้เรายังยิ้มได้ ยังอ่อนโยนต่อโลกได้ และที่สำคัญยังให้อภัยตัวเองได้ แต่ถ้าเงานั้นเกิดจากการกระทำที่มืดมน เงานั้นก็จะยิ่งใหญ่และดำทึบ บังแสงทุกดวงที่พยายามจะส่องเข้ามาในชีวิต ทำให้เรารู้สึกเหมือนติดอยู่ในวงจรของความผิดหวัง ความโกรธ ความแค้น ความอิจฉา และความเหงา ทั้งหมดนี้คือผลของเงาแห่งกรรมชั่วที่เราเคยก่อไว้และไม่ได้เคลียร์กับมัน เราทุกคนมีเงาของกรรมทั้งดีและชั่วติดตัวมาพร้อมกันเหมือนภาพซ้อน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหน ที่จะทำให้เงาดีชัดกว่าเงาชั่ว เหมือนภาพที่ถ่ายมาแล้วเบลอ เราสามารถโฟกัสให้คมชัดใหม่ได้ กรรมก็เช่นเดียวกัน เราสามารถโฟกัสชีวิตให้ดีขึ้นได้เสมอ และเมื่อเราทำบ่อยเข้า เงาชั่วก็จะจางลง เงาดีก็จะเด่นขึ้น เพราะพลังของจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความดี จะค่อยๆล้างเงาเดิมที่หม่นหมอง ในพระไตรปิฎกมีพุทธภาษิตบทหนึ่งที่ลึกซึ้งมาก พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัปปมาโทอะมะตังปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางอมตะ ประโยคนี้สื่อให้เห็นว่าเงาของกรรมจะให้ผลแน่นอน ก็เพราะเราประมาท ปล่อยให้ใจคิดตามกิเลสทำตามอารมณ์ ไม่ทันระวัง พูดออกไปก่อนจะคิด ลงมือก่อนจะยั้งใจ และสุดท้ายก็ติดเงาที่ตัวเองสร้างโดยไม่รู้ตัว
ดังนั้น หากเราไม่ประมาทในทุกการกระทำแม้เล็กน้อย เพียงเท่านี้ เงาของกรรมดีจะเริ่มทอแสงสว่างขึ้นอย่างแน่นอน เราต้องฝึกใจให้เห็นว่า ทุกเหตุการณ์ในชีวิต ทุกคนที่เข้ามา ทุกคำที่เราพูด ทุกการตัดสินใจ คือจุดที่เรากำลังสร้างเงาใหม่อยู่เสมอ ถ้าเราอดทน เรากำลังสร้างเงาแห่งเมตตา
ถ้าเราให้อภัย เรากำลังปลดปล่อยเงาแห่งอดีต ถ้าเรายิ้มในวันที่เหนื่อย เรากำลังให้แสงแห่งความหวังแก่ตัวเอง และถ้าเราก้มลงช่วยคนที่ล้ม เรากำลังให้เงาเราเป็นร่มเงากับผู้อื่นด้วย ทุกอย่างล้วนมีน้ำหนัก ทุกความคิดมีผลต่อเงาในชีวิต ถ้าเราไม่เปลี่ยน เงานั้นก็ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนเจตนา แล้วให้เงานั้นเปลี่ยนไปตามเรา และเงาของกรรมนี้จะยังอยู่กับเราไม่ใช่ชาตินี้ แต่จะพาเราไปชาติหน้า จะเป็นผู้ต้อนรับเราตอนเกิด และเป็นผู้ส่งเราตอนตาย หากชีวิตนี้ยังไม่รีบทำความดี แล้วเมื่อไหร่เล่า ถ้าไม่ใช่วันนี้ เงานั้นอาจไม่มีวันเปลี่ยนอีกเลย
มีชายคนหนึ่งเดินทางมาไกล ผ่านชีวิตที่เจ็บปวด ทั้งความรักที่ผิดหวัง ความฝันที่พังทลาย และคำพูดที่คนรอบข้างเคยดูถูก เหมือนโลกทั้งใบไม่เคยใจดีกับเขาเลย วันหนึ่ง ขณะที่เขานั่งเงียบอยู่ริมแม่น้ำ มองเงาตัวเองสะท้อนอยู่ในผืนน้ำ เขาถามตัวเองว่า เราทำกรรมอะไรไว้ ถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เสียงนั้นไม่มีคำตอบทันที แต่เมื่อเขานั่งนิ่งนานขึ้น ใจเริ่มสงบลง ความคิดเริ่มกระจ่างขึ้น เขานึกย้อนกลับไปถึงเรื่องที่เคยทำไว้ตอนยังเด็ก เคยโกหกแม่ เคยขโมยของ เคยหัวเราะเยาะเพื่อน เคยทำให้คนรักน้ำตาตก เคยพูดคำแรงๆ ใส่คนที่หวังดี เงาเหล่านั้นไม่เคยจากเขาไปไหนเลย มันสะสมอยู่ในใจ ไม่ใช่เพื่อจะมาลงโทษ แต่เพื่อรอให้เขารู้ตัวว่าควรเปลี่ยนแปลง การที่ชีวิตเจ็บ ไม่ใช่เพราะใครทำร้ายเราหรอก แต่เพราะเงาของกรรมเก่ากำลังพาเรามาเรียนรู้ ให้รู้จักคำว่ายอมรับ ให้รู้จักคำว่าให้อภัย ให้รู้จักคำว่าปล่อยวาง และที่สำคัญ ให้รู้จักคำว่าเริ่มใหม่ กรรมไม่ใช่เครื่องลงโทษ แต่เป็นเครื่องเตือนใจ ทุกความลำบาก ทุกน้ำตา ทุกการสูญเสีย ล้วนเป็นบทเรียนมากกว่าบทลงโทษ คุณที่มองกรรมในเชิงเข้าใจ จะไม่มีวันสิ้นหวัง เพราะเขารู้ว่า ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ เรายังมีโอกาสเปลี่ยนเงาชีวิตเสมอ แม้เงาจะเคยดำ แต่เราเลือกได้ว่าจะใช้แสงแห่งปัญญาสาดเข้าไปทางไหน เราจะไม่ต้องกลัวอดีต ไม่ต้องกลัวผลของกรรม แต่จะใช้มันเป็นครูที่พาเราขึ้นสู่ทางสูงแทนที่จะดึงลงต่ำ
ดังนั้นคนที่ถูกนินทา ถูกหลอก ถูกลืม ถูกทอดทิ้ง จงอย่าเพิ่งหมดศรัทธาในกรรมดี เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มาทำลายเรา แต่มาปลุกให้เราตื่น บางครั้งเงาชีวิตมืดทึบ ก็เพราะธรรมะกำลังเรียกให้เราหยุด หยุดวิ่ง หยุดวุ่น หยุดหลง แล้วหันกลับมาดูเงาของตนเอง และเรียกได้ใหม่อีกครั้งว่าจะสร้างเงาแบบไหนในชีวิตที่เหลือ หากจะเปลี่ยนชีวิตไม่ต้องไปเริ่มที่โลกภายนอก แค่เริ่มเปลี่ยนภายในใจเราเอง ตั้งแต่วันนี้ ถ้าเราเคยผิด ให้อภัยตัวเอง ถ้าเคยพลาด อย่าซ้ำเติมตัวเอง แต่ให้ใช้พลังของความสำนึกนั้นสร้างกรรมดีต่อไป ไม่ต้องรอวัด ไม่ต้องรอเทศน์
เพราะวัดที่แท้คือใจของเรา และเทศที่แท้คือชีวิตที่เรากำลังเจอ คนที่เข้าใจเงาของกรรมอย่างลึกซึ้ง จะมีแววตาที่อ่อนโยนกับผู้อื่น จะไม่รีบด่วนตัดสินใคร เพราะรู้ว่าเบื้องหลังของแต่ละคนอาจมีเงาที่เขาเองยังรับมือไม่ไหว และนี่คือจุดเริ่มต้นของเมตตาที่แท้จริง เมตตาแบบไม่เลือกหน้า ไม่จำกัดสถานะ เพราะเรารู้ว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง มีเงาเป็นของตัวเอง และกำลังเดินทางอยู่ในเส้นทางที่เขาเลือกไว้ เช่นเดียวกับเรา เพราะฉะนั้น
อย่าไปอิจฉาคนที่ดูเหมือนชีวิตดี เพราะเราไม่เห็นเงาที่เขาแบก อย่าไปเหยียดคนที่ดูเหมือนล้มเหลว เพราะเราไม่เห็นเงาที่เขาผ่านมา แต่ให้เราใช้เงาของตัวเองเป็นบทเรียนของใจ ยอมรับอดีตอย่างกล้าหาญ และใช้ปัจจุบันอย่างมีสติ เพื่อสร้างอนาคตที่ไม่ต้องหนีเงาอีกต่อไป
ในโลกนี้ ไม่มีใครหนีเงาของตนพ้น ต่อให้หลบซ่อน ต่อให้แกล้งลืม ต่อให้เดินทางไปไกลแค่ไหน สุดท้าย เงาก็จะตามไปเหมือนลมหายใจ และคนที่ไม่รู้จักเงาของตัวเอง ก็มักจะไปกลัวเงาของคนอื่น กลัวคำพูดเขา กลัวสายตาเขา กลัวการตัดสินเขา โดยลืมไปว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือเงาในใจของเราเอง
บางครั้งเงาของกรรมไม่ใช่สิ่งที่เรารับรู้ได้ด้วยตา แต่มันสะท้อนผ่านความรู้สึก มีไหม บางวันคุณรู้สึกเศร้า โดยไม่รู้สาเหตุ มีไหม บางช่วงชีวิตที่ทุกอย่างดูติดขัด ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดชัดเจน บางที นั่นอาจเป็นเงาของกรรมเก่าที่เราเคยสร้างไว้ในอดีต มันไม่ได้มาให้ลงโทษ แต่มาเพื่อให้เราหยุดดูใจและเรียนรู้ เรามักอยากหนีทุกข์เร็วๆ อยากแก้ปัญหาให้จบเร็วๆ
แต่กรรมบางอย่างต้องใช้ความอดทนในการเผชิญ เหมือนคนที่เคยติดหนี้ ต้องค่อยๆ ใช้คืนทีละบาท ไม่มีทางลัด ไม่มีการยกเว้น แต่เมื่อเราใช้มันด้วยใจที่มั่นคง มีสติ ไม่โทษ ไม่หนี กรรมจะกลายเป็นบทเรียนแห่งแสงสว่าง เพราะที่จริงทุกข์ก็คือธรรมะในอีกรูปแบบ มันไม่ได้มาทำร้าย แต่มาสอนให้เราเข้าใจชีวิต ให้เราอ่อนโยนกับคนอื่น ให้เราเลิกแข็งกับตัวเอง
สรุป กรรมดี กรรมชั่ว เหมือนเงาตามตัว กรรมดีกรรมชั่ว เปรียบเสมือนเงาที่ติดตามเราไปทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะทำสิ่งใด คิดสิ่งใด หรือพูดสิ่งใด ล้วนทิ้งร่องรอยไว้ในใจและชีวิตของเราอย่างแน่นอน แม้บางครั้งผลของกรรมจะยังไม่ปรากฏในทันที แต่เมื่อถึงเวลาเหมาะสม มันจะตามมาอย่างไม่คลาดเคลื่อน กรรมไม่ใช่คำสาป ไม่ใช่การลงโทษ แต่คือผลของการกระทำที่เกิดขึ้นตามเหตุที่เราทำไว้ หากเราทำดี เงาของกรรมนั้นจะช่วยให้ชีวิตร่มเย็น เบาสบาย แม้ในวันที่เหนื่อยล้า แต่หากเราทำชั่ว เงานั้นก็จะกลายเป็นภาระที่ถ่วงใจ ทำให้ชีวิตหม่นเศร้า และวนเวียนอยู่กับความทุกข์
จุดสำคัญคือ เราไม่สามารถลบเงาเก่าได้ในทันที แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะสร้างเงาใหม่แบบไหน ทุกการกระทำแม้เล็กน้อยก็มีน้ำหนัก มีผล ไม่ต้องรอวันพิเศษ ไม่ต้องรอให้พร้อม เพียงแค่เราหยุดประมาท มีสติ และตั้งใจทำดีจากใจจริง กรรมดูที่เจตนา ไม่ใช่ภาพลักษณ์ ไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็น ไม่ต้องรอคำชม เพียงแค่เรารู้ตัว และซื่อสัตย์กับใจของเราเอง เงาแห่งกรรมดีจะติดตามเราไปอย่างเงียบงัน เป็นแรงใจในวันที่ทุกข์ เป็นที่พึ่งในวันที่หมดหนทาง จำไว้ว่า ไม่มีใครหนีกรรมได้ ไม่มีใครรับกรรมแทนใครได้ แต่ทุกคนเปลี่ยนกรรมได้ ด้วยกรรมใหม่ที่ดีกว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่คือการเปลี่ยนแปลงจากภายใน จากคนที่เคยพลาด ให้ค่อยๆกลายเป็นคนที่มีเมตตา มีสติ และไม่ทำร้ายใครอีก แม้แต่ตัวเอง
ธรรมะจบแล้ว ถ้าชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ให้เสียงธรรมะยังคงอยู่ในใจทุกคนได้อีกนาน ขอให้ทุกท่านมีเงาแห่งกรรมดี ติดตามตลอดไป เจริญในธรรมครับ